และนี่คือหางหนูตัวจิ๋วพลังแรง รุ่นใหม่ล่าสุดจากคลัง SIMGOT กับ SiMGOT DEW สี่ X รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ SiMGOT DEW สี่ X ถือได้ว่าเป็นหางหนูตัวจิ๋วรุ่นใหม่ล่าสุดจากคลัง SIMGOT โดยงานนี้ครับเขาได้เลือกใช้ชิป DAC คุณภาพจาก Cirrus Logic ในรหัส ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด จำนวน สอง ตัว เป็นชิป DAC gen ใหม่ล่าสุดที่กินพลังงานน้อย และมีสัญญาณรบกวนที่ต่ำ ซึ่งจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ PCM สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ DSD สองร้อยห้าสิบหก โดยใช้การเชื่อมต่อในรูปแบบ ยู เอส บี Type C ซึ่งจะรองรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอ ซี สำหรับการเล่นเกม ที่จะทำให้คุณภาพเสียงในการเล่นเกมมีความลื่นไหลไม่มีการหน่วง ทำให้เราเข้าถึงบรรยากาศเกมได้เป็นอย่างดี แถมยังรองรับการปรับ gain ได้ สอง ระดับ Low และ High โดยในส่วนของการออกแบบ SiMGOT DEW สี่ X นะครับผม ตัวเครื่องจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี วัสดุเป็นโลหะน้ำหนักเบา ทำให้เราพกพาไปได้สะดวก ตัวเครื่องครับมาพร้อมปุ่มใช้งาน สอง ปุ่ม ที่จะทำหน้าที่เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง และใช้สำหรับปรับแต่งการใช้งานของตัวเครื่อง โดยเราจะสามารถเพิ่มระดับเสียงได้สูงสุดถึง สามสิบ ระดับ รวมไปถึงช่องสัญญาณหูฟังที่มีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นช่องสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรที่จะให้กำลังขับสูงสุดถึง เจ็ดสิบ มิลลิวัตต์ และช่องสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรที่จะให้กำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิวัตต์ ตัวเครื่องเชื่อมต่อด้วยช่องสัญญาณ ยู เอส บี ซี โดยผ่านสายสัญญาณ Type C คุณภาพ เนื้อทองแดงแบบ OFC ที่จะช่วยส่งสัญญาณเสียงได้อย่างลื่นไหล แถมยังมีสัญญาณรบกวนที่น้อย ทำให้ได้คุณภาพเสียงที่มีความชัดเจน ในระดับ Hi-Res Audio โอเคครับเพื่อนๆทุกคน ได้เวลามาแกะกล่อง SiMGOT DEW สี่ X กันแล้ว โอเค เรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง DEW สี่ X อยู่ภายในกล่อง เรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ หลังจากที่ได้ลองจับตัวเครื่องครับ ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบามาก ขนาดของตัวเครื่องมีความเล็ก ขนาดพอๆกับเหรียญสิบ บาท ทำให้เราพกพาไปได้สะดวก แถมตัวเครื่องยังเป็นวัสดุโลหะ ทำให้ทนทานต่อการใช้งาน จะพกพาไปไหนก็สะดวก โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี หนึ่ง เส้น ตัวแปลง ยู เอส บี ซี to Type A สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ชิ้น คู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ SiMGOT DEW สี่ X แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น เรามาดูในส่วนของแนวเสียงของ SiMGOT DEW X นะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าเนื้อเบสเนี่ยกำลังดีแน่นกระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุกเลยทีเดียว ในส่วนของเสียงแหลมครับเขาจะให้ความคมชัด ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมเนี่ยลากไปได้ไกลเลยทีเดียว แอบมีประกายเล็กน้อยด้วย ในส่วนของเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น ใส ชัดเจน ให้ความสมดุลเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะเสียงร้องผู้หญิงครับเขาจะให้ความหวานละมุนเลยทีเดียว ในส่วนของเวทีเสียงครับเขาจะมีทั้งความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างชัดเจน ในส่วนของการเล่นเกมครับคุณภาพเสียงทำออกมาได้ดี มีความชัดเจน ไม่มีการ delay ของเนื้อเสียงที่ขับออกมา และด้วยแนวเสียงที่มีเสียงแหลมที่ให้ความคมชัดทำให้เสียงฝีเท้าและเสียงปืนทำออกมาได้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นชุดหางหนูที่ตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี โดยรวมนะครับ ผมคงต้องบอกว่า SiMGOT DEW สี่ X เนี่ย เป็นหางหนูที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงผ่านมือถือ หรือเชื่อมต่อเพื่อใช้เล่นเกม ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มที่ แถมยังใช้งานร่วมกับชุดหูฟังที่มีกำลังขับสูงๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งหากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหางหนูที่รองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ผมเชื่อว่า SiMGOT DEW สี่ X จะเป็นหางหนูอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี หากเพื่อนๆสนใจครับ สามารถแวะมาพูดคุยและสอบถามรายละเอียดจากพวกเรา Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว SiMGOT DEW สี่ X ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองฟังไปแล้วมีความเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ